ผมเลิศพงพงเจริญปรีชาปัจจุบันก็ดํารงตําแหน่งกำนันตำบลสังเมกอำเภอกัทนทลกจังหวัดศรีสะเกดก่อนที่จะได้มานั่งตรงนี้ก็ผมเองเป็นโรคมาก่อนเป็นโรคเกาอันดับแรกนะครับปี2 5 4 7พอปี2548ถึง50ตอนนี้ก็ความดันเบาหวานมาพร้อมกันเลยพลังจากนั้น ไตก็เริ่มมาด้วยแต่ก็คุมไว้ตลอดมาปี50ถึงปี52ตอนี้ไตเริ่มกำเริ่หนักหนักขนาดไหนคะหนักก็ถามคุณหมอก็บอกว่าอยู่ระหว่างระยะที่3ก็มาเรื่อยๆตอนนี้เป็นหัวใจต่อช่วงนั้นเป็นอรับตำแหน่งใหม่ๆก็เป็นก็หายใจไม่สะดวกอยู่ประมาณ เจ็ดแปดเดือนพอพักหลังมาปี2อ1 1ตอนนี้อาโรคไตามาเต็มที่คุณหมอนัดเดือนต่อเดือนคือจะฟอกผมแล,ล้วล่ะทีนี้ผมเองเป็นคนที่ดื้อหน่อยผมก็ไม่ฟอกเขาก็กลับมาบ้านแต่คุณหมอก็จะถามผมว่าตอนนั้นหมอบอกไหมคะว่าไตาระยะไหนที่ระยะที่ระยะที่สี่ที่ห้าเขาระยะที่ห้าครับฟอกอะให้ฟอกอะคือไม่มีใครดูแลผมก็เลยไม่ไม่ฟอก หลังอย่างนั้นมาก็ได้มาเจอกับเซโรนิตินสี่วันราทานค่ะตอนนั้นเพราะภรรยาไปได้มาจากไหนไม่ทราบคนะผมก็กินไปเรื่อยแล้วดีขึ้นยังไงชุดแรกคะชุดแรกนี่รู้สึกตัวประมาณสี่วันปวดหมดเลยครับปวดทั้งตัวเลยแล้วคิดจะเลิกกินไหมตอนปวดนะคะไม่ไม่เลิกครับผมก็ทราบดีครับเพราะว่าถ้ามันปวดอย่างนี้แสดงว่ามันใช่แล้วจนหมดชุดที่หนึ่งชุดที่สองก็หมอกันหนัดอีก ผมก็ไปเขานี้ก็ความดันก็ลดเบาหาวานก็ลดจากที่เคยเหนื่อยก็ไม่เหนื่อยนะครับทีนี้ก็เขาก็นัดสามเดือนครั้งได้อย่างหนึ่งที่อําเภอ,อมีท่านปลัดท่านก็เขาไปนั่งเล่นกับท่านท่านก็เลยถามว่าพี่ก็นันไปทําอะไรทุกวันนี้ไม่เหมือนเดิมเลยนะวิ่งขึ้นลงบันไดเฉยก็บอกเลยว่าพวกกินเซอร์นิตินพ่อแม่ท่านก็เป็นเหมือนกัน ก็เลยสนัดเลยว่า,ากินตัวนี้แหละผมก็กินตัวนี้แหละถึงได้ฟื้นผมก็กินหมดไปสามชุดสี่ชุด,ท,นนดทุกวันนี้สุขภาพแข็งแรงดีทุกวันนี้สุขภาพแข็งแรงดีมากค่าเบาหวานค่าไตเป็นยังไงบ้างทุกวันนี้ก็ปกติหมดครับทนนีนีน้เรารู้ว่าคุณภาพ <c oughs> ชีวิตสุขภาพเราดีขึ้นครับดีขึ้น,นมีคนทักผมก็ไม่รู้แล้วครับแต่ว่ามีคนทักคนในตำบลก็ทักนาเภอก็ทักเวลาไปไประชุมเขาจะทักอง เปลี่ยนไปเปลี่ยนเยอะครับแล้วอยากฝากอะไรกับคนที่เป็นป่วยเหมือนเราอย่างนี้ครับครับก็ฝากไว้นะครับมาท่านที่เป็นเหมือนผมเช่นความดันเบาหวานก้าหัวใจไตนะครับทานเถอะครับผมก็เมื่อก่อนนี้ผมก็ทานไปเยอะไอ้ยี่ห้อดังๆผมเอามามันก็ช่วยอะไรผมไม่ได้มีแต่ทำให้อ้วนอย่างเดียวแต่ตัวนี้รู้สึกตัวว่ามันได้ได้มาหมดเลยครับสุขภาพได้ทุกอย่างเลยจนกระทั่งภรรยาผม ว่าไอ้บ้ากามนะครับผมพูดตรงๆอันนี้ผมพูดไปไม่ไม่อายเลยนะครับกลับมาหมดเลยครับฟื้นตัวได้เร็วด้วยนะครับสามเดือนสามเดือนเต็มๆเนี่ยไปไหนมาไหนสบายนะครับเมื่อก่อนนี้ลุกก็โอยนั่งก็โอยก็ฝากไว้นะครับเซโรตินช่วยได้จริงๆนะไม่ต้องไปคิดว่าแพงหรืออะไรตัวนี้ผมก็คิดว่าแพงเหมือนกันแต่มันเกินคุมนะครับสามสี่หมื่นนี่เกินคุ้มแต่ถ้าเราเข้าโรงพยาบาลก็กินของ หมอกหมอที่โรงพยาบาลก็กินยาบริษัทเหมือนกันนะครับกินไปกินมาเดกก็ทําให้สุขภาพเราแย่ลงนะครับอันนี้ก็ฝากไว้ด้วยกับขอบคุณครับมีเพียงแค่นี้